สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Swatch New Gent รุ่นที่มี Swatch Pay เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับเป็นนาฬิกาเรือนที่ผมได้มาจากการเข้าไปร่วมงานเปิดตัว Swatch Pay ของทางแบรนด์ Swatch นะครับ ซึ่งเป็นระบบการจ่ายเงินแบบไร้สัมผัสที่เขาก็เปิดตัวในไทยได้แบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะว่าระบบนี้มันเป็นยังไง แล้วก็ตัวนาฬิกาเนี่ยมันมีดีอะไรยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมให้ดูกล่องกันก่อนว่ารุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะ ซึ่งกล่องก็จะมาแบบโอ้โห colorful เลยนะครับ คือเป็นสีทองทองประกายอลังการแวววาวมากๆนะ ด้านหลังก็จะมีราคาบอกไว้นะครับ เรือนนี้ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าเรือนนี้เป็นเรือนที่ผมไม่ได้ซื้อมาเองนะครับ อันนี้ก็ได้มาจากในงานอีเวนต์นะ เพราะว่าเขาเป็นการเปิดตัว Swatch Pay เขาก็เลยมีการแจกนาฬิกาที่มี Swatch Pay ให้ไปลองใช้งานกันนะครับ ตัวกล่องก็ประมาณนี้ มาดูที่นาฬิกากันเลยดีกว่านะคำว่า Swatch Pay เนี่ยตัว Pay มันก็สะกดว่า P A Y นะครับ มันก็มีความหมายว่าการจ่ายเงินอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งหลายๆคนที่ใช้งานระบบจ่ายเงินแบบไร้สัมผัสบ่อยๆเนี่ยก็จะคุ้นๆกับพวก Apple Pay นู่นนี่นั่น Pay อะไรทั้งหลายอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัว Swatch Pay เองเนี่ยมันก็คือระบบการที่ตัวนาฬิกามันจะมีการฝังชิป เอ็น เอฟ ซี ลงไปนะครับ แล้วก็ตัวชิปเนี้ยมันสามารถเก็บข้อมูลบัตรเครดิตของเราได้ โดยการเข้ารหัสอะไรต่างๆนานา ก็มีความปลอดภัยประมาณหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยพอมันมีการเก็บข้อมูลบัตรเครดิตเราลงไปในชิปนี้ได้แล้วปั๊บเนี่ยเราสามารถเอาตัวชิปนี้เนี่ยไปแตะสแกนจ่ายในสถานที่ที่เขารับบัตรเครดิตตามปกติได้เลยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราจะเคยเห็นนะครับว่าสถานที่ที่มีการรับบัตรเครดิตเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ที่มันเป็นรูปคลื่นอยู่นะครับ ตัวเครื่องใดๆก็ตามที่มีสัญลักษณ์นี้เนี่ยเราสามารถใช้บัตรเครดิตที่มีสัญลักษณ์นี้เหมือนกันเนี่ยแตะตอนจ่ายได้เลย คือไม่ต้องทำการรูดหรือว่าต้องทำการเสียบบัตรเข้าไปตามปกติแล้วนะครับ ซึ่งในต่างประเทศต้องบอกว่าระบบนี้เป็นระบบที่เขาใช้กันแทบจะทุกที่แล้วนะ แบบแพร่หลายมากๆนะ อย่างเช่นพวกยุโรปนะครับ หรือว่าฝั่งญี่ปุ่นฝั่งเอเชียเองเนี่ย เรียกว่าใครที่ไปเที่ยวในช่วงนี้เนี่ย เราจะไม่ค่อยได้เห็นการที่พนักงานอ่ะขอบัตรเราไปแล้วก็ไปเสียบแล้วนะ เขาก็จะมีการยื่นเครื่องอ่ะหรือว่าวางเครื่องไว้ด้านหน้าเคาน์เตอร์นะครับ เราก็คือหยิบบัตรเครดิตอ่ะไปแปะเอาเองได้เลย คือประมาณว่าเขาจะไม่จับบัตรเราแล้วอะเพื่อความปลอดภัยก็ดี หรือว่าเพื่อความเป็นส่วนตัวก็ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็มีการนำเอาระบบเดียวกันนี่แหละมาใช้อยู่บนนาฬิกานั่นเองนะครับ ก็คือแทนที่จะพกบัตรเครดิต ก็เป็นพกนาฬิกาแทน ข้อมูลก็มาเก็บในนาฬิกานั่นเอง ซึ่งตัวชิปดังกล่าวเนี่ยมันก็ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่านาฬิกา Swatch เนี่ยไม่ใช่ทุกรุ่นที่จะมี Swatch Pay นะ คือเขาจะมีการบอกเลยว่ารุ่นไหนมีบ้างเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์อยู่กำกับไว้นะครับ ซึ่งเรือนที่มีเนี่ยมันจะมีชิปเพิ่มมาตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ด้านบนเราจะเห็นว่ามันเป็นแผงวงจรอันเล็กๆนะครับ ซ่อนไว้ที่ตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกานะ พลิกมาด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นชัดหน่อยนะครับว่ามันมี ไอ ซี มีระบบอะไรบางอย่างอยู่ด้านบน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนาฬิกา Swatch เขาก็จะไม่ได้มีชิปตัวนี้นะครับ ก็จะมีแค่รุ่นที่มันเป็น Swatch Pay เท่านั้น โดยตัวนี้นี่แหละจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลบัตรของเรานะครับ เป็นโทเค็นผ่านการเข้ารหัสอะไรก็ว่ากันไปนะ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นการเก็บแบบไม่ต้องอาศัยการใช้แบตเตอรี่มาเลี้ยงนะครับ อารมณ์เหมือนบัตรเครดิตเรานั่นแหละว่าง่ายๆเลย บัตรเครดิตเราอ่ะมันก็ไม่ได้มีแบตเตอรี่อะไรด้านใน มันก็จะมีชิปตัวหนึ่งที่แบบเข้ารหัสไว้เก็บข้อมูลบัตรเอาไว้อะเวลาเราเอาชิปตัวนั้นเนี่ยไปแตะเครื่องอ่านมันก็จะบอกได้ว่าบัตรตัวเนี้ยมันเป็นเลขอะไรยังไงนะครับดังนั้นมันก็หลักการเดียวกันเลยนะครับก็คือไม่ต้องใช้กระแสไฟฟ้ามาเลี้ยงอะไรใดๆเลยก็เก็บข้อมูลเข้าไปทีเดียวเนี่ยมันก็จำไว้ยาวๆเลยซึ่งการเก็บข้อมูลบัตรเครดิตหรือว่าการลิงก์อะไรต่างๆนานาเนี่ยเราสามารถทำได้ผ่านแอป Swatch Pay นะครับก็เป็นแอปที่เขาเปิดตัวมาเพื่อใช้งานกับระบบนี้โดยเฉพาะเลยก็ใช้งานไม่ยากมากนะคือก็แค่ตั้งค่าผูกบัตรเครดิตนะครับซึ่งในช่วงแรกเนี่ยเขาจะยังเป็น partner กับบัตร เค ที ซี เท่านั้นอยู่แต่ในอนาคตเนี่ยก็จะมีการเปิดตัว partner มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผูกได้หลายยี่ห้อมากขึ้นนะแต่ว่าในวันเปิดตัวเนี่ยจะมีแค่ เค ที ซี เท่านั้นนะครับเราก็เข้าแอปไปผูกบัตร เค ที ซี เข้าไปแล้วก็วางนาฬิกาเนี่ยบนด้านหลังสมาร์ทโฟนที่มีแอปนั้นอยู่อ่ะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยสมาร์ทโฟนโดยส่วนมากอ่ะผมว่าน่าจะทั้งหมดแล้วล่ะในยุคปัจจุบันน่ะมีเครื่องอ่าน เอ็น เอฟ ซี อยู่แล้วนะครับดังนั้นก็สามารถเปิดการใช้งานผ่านมือถือเราได้เลยหรือว่าถ้าเกิดง่ายๆนะครับก็ไปที่ Shop Swatch ก็ได้เขาก็จะมีเครื่องต่างๆนานาในการผูกบัตรเราในการตั้งค่าให้ก็อาจจะเร็วกว่านิดนึงไม่ต้องมานั่งงมเองนะครับก็สามารถเปิดใช้งานได้หลากหลายวิธีเลยซึ่งอันนี้ก็เป็นระบบที่เพิ่มเติมเข้ามาบนนาฬิกาที่มันมี Swatch Pay นั่นเองนะครับถือว่าโดยภาพรวมน่าสนใจแล้วก็น่าจะทำให้ลักษณะการใช้งานบัตรเครดิตของเราเปลี่ยนแปลงไปอีกประมาณนึงเลยเหมือนกันนะแต่การที่มีระบบแบบนี้มันก็ต้องมีจุดที่ต้องระวังขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็คือเวลาเพื่อนๆเนี่ยใช้นาฬิกาที่มันมี Swatch Pay แล้วก็เราผูกบัตรไปเรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราอยากจะขายนาฬิกานั้นขึ้นมาเราต้องอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะครับในการลบไอตัวบัตรเครดิตเนี่ยออกไปจากนาฬิกาเราก่อนนะครับก็คือต้องเข้าแอปไปกด delete ตัวบัตรเครดิตออกจากนาฬิกาเรือนที่เราจะขายอ่ะไม่งั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเราขายนาฬิกาแล้วเราแบบเสียบบัตรเครดิตเราอ่ะไปในกล่องอ่ะให้กับคนที่เอานาฬิกาเราต่อไปด้วยอ่ะนะครับดังนั้นมันก็แอบอันตรายเล็กน้อยเหมือนกันนะสำหรับคนที่ขี้ลืมอ่ะใครที่ใช้งานพวกนี้ก็ต้องเตือนสติตัวเองดีๆก่อนเลยนะครับเวลาที่จะเอานาฬิกาให้ใครหรือว่าจะเก็บนาฬิกาเนี่ยมาเอาจริงๆก็ต้องมีความระมัดระวังประมาณนึงเหมือนกันนะคือก็ต้องระวังพอๆกับการเก็บบัตรเครดิตนะครับก็อาจจะวางไว้เป็นที่เป็นทางหน่อยนะครับไม่ได้แบบวางไว้บนโต๊ะทำงานในที่โล่งแจ้งหรือว่าในที่ที่แบบมันมีคนหยิบฉวยได้ง่ายอ่ะคือถ้าเกิดมีคนขโมยนาฬิกาเราอ่ะมันก็มีค่าเท่ากับว่าเขาขโมยบัตรเครดิตเราไปแล้วนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีมันมีประโยชน์ทำให้ชีวิตเราสบายขึ้นก็จริงแต่ว่ามันก็มีข้อเสียที่เราก็จะต้องรับผิดชอบมันตามมาขึ้นอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนาฬิกากันบ้างดีกว่านะครับว่าเรื่องของหน้าตาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคือตระกูล New Gen เนี่ยมันก็เป็นรุ่นที่มันเป็นพลาสติกเป็นซิลิโคนล้วนๆเลยนะครับก็แทบไม่มีโลหะเลยดังนั้นเนี่ยเรื่องความเบาสบายเรื่องหน้าตามันก็ดูเป็นนาฬิกาค่อนข้างจะแฟชั่นนะดูแบบไม่ได้มีความทางการเท่าไหร่อ่ะใส่สนุกสนุกไปเที่ยวไปแต่งตัวอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับโดยที่รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่มาในสไตล์ skeleton โชว์เครื่องด้านในมาประมาณหนึ่งนะ ซึ่งเราจะเห็นว่าเครื่องด้านในของทาง Swatch เนี่ยมันก็เป็นเครื่องควอตซ์นะครับธรรมดาเลยใส่ถ่านมีแบบ conductor มีช่องต่างๆนานาให้เราเห็นเลยว่าอ่ะกลไกมันประมาณนี้ ซึ่งก็เป็นกลไกที่มันไม่ได้ดูซับซ้อนอะไรมากนะครับ เราก็เห็นการทำงานคร่าวๆอ่ะอย่างเช่นแม่นยมด้านขวาเนี่ยเราดึงออกมาปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเวลาเราหมุนเฟืองอ่ะมันก็จะมีการหมุนโชว์นะครับ อย่างอันเนี้ยผมตั้งช่องวันที่นะ ซึ่งเรือนนี้มันไม่มีช่องวันที่มันก็เลยหมุนฟรีไป ดึงออกมาจนสุดอีกทีนึงเนี่ยมันก็เป็นการหมุนเฟืองเวลาแบบนี้แล้วนะครับ ก็ดูสนุกสนุกดีนะสำหรับคนที่อยากจะเห็นการทำงานแบบชัดๆอะไรแบบนี้พวกนาฬิกาพวกนี้มันก็โชว์กลไกเหล่านี้ให้เราได้เห็นได้ดีนะ แต่ถ้าถามถึงเรื่องความเนี้ยบของเฟืองด้านในเรื่องวัสดุเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่เน้นอยู่แล้วนะครับ คือถ้าเกิดเอาใน detail เนี่ยต้องบอกว่าแต่ละส่วนนี่คือไม่เนี้ยบเลยนะ มีความแบบขรุขระดูมีความ industrial เป็นงานประกอบด้วยเครื่องจักรมากๆนะ ดังนั้นมันก็คงไม่ได้เป็นนาฬิกาที่เน้นดูความสวยงามของกลไกด้านใน เน้นความแบบเป็น craftsmanship อะไรประมาณนั้นอะแค่เป็นการเปิดโล่งมาให้เราได้เห็นความเคลียร์ความโปร่งดูแบบสนุกสนุกขึ้นมานิดนึงเท่านั้นเองนะครับ ส่วนการอ่านค่าเรือนนี้เอาจริงๆไม่ได้ง่ายมากเท่าไหร่นะ เพราะว่าตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยมันเป็นสีทอง ซึ่งมันล้อไปกับตัวพื้นหลังเป็นสีทองด้วยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นดีไซน์หนึ่งที่มันเน้นความสวยงามจริงๆเลยนะครับ การอ่านค่าการกวาดตาโดยเร็วเนี่ยก็ต้องมานั่งตีความประมาณหนึ่งว่ามันเป็นกี่โมงแล้วอะเท่านั้นไม่พอนะครับ รอบๆเนี่ยจะเห็นว่าเขาไม่ได้มีการให้ marker ชั่วโมงมาด้วยนะ คือเป็นการเล่นเส้นสีทองเนี่ยวิ่งรอบๆแบบนี้นะครับ ดังนั้นเวลาอ่านค่าเนี่ยก็มีความลำบากขึ้นมาประมาณหนึ่งนะ แต่ลำบากที่สุดเนี่ยคือตอนตั้งเวลานะครับ สมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะตั้งเวลาตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยง ยี่สิบสอง นะครับ เพื่อนๆต้องหมุนมาอย่างเงี้ยอ่ะหมุนไปเที่ยงก่อนนะครับอ่ะตอนนี้ก็เที่ยงตรงละ แต่ ยี่สิบสอง เนี่ยหมุนยังไงนะครับอ่ะตรงเนี้ยสิบห้า ตรงนี้ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับ มันคือการเดาๆเอาอะว่าแบบยี่สิบสองมาอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ ซึ่งก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่การตั้งเวลาเนี่ยมันจะตั้งได้สะดวกแค่ตอนที่มันตรงหลักแบบ สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า หรือว่าตรงหลักศูนย์ศูนย์อะไรประมาณนี้จะตั้งได้ง่ายกว่านะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เล่าสู่กันฟังนะว่าในการใช้งานจริงมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่เยอะพอสมควรเลยสำหรับนาฬิกาที่ดีไซน์มาแบบนี้นะครับ ส่วนขนาด case size เนี่ย New Gent มันก็จะ size standard ประมาณ สี่สิบเอ็ด มิลน่ะเนี่ยเงี้ยนะครับออกมาก็ประมาณนี้ ความหนาอยู่ที่ประมาณ สิบ มิลนิดๆ ส่วน lug to lug เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ส่วนน้ำหนักก็แน่นอนว่าเป็นจุดเด่นของตระกูลนี้อยู่แล้วนะครับ ออกมาเบาหวิวเลย ยี่สิบแปด กรัมนะครับ คือเอาจริงๆเบากว่าสายยางของบางยี่ห้ออีกนะครับ คือปกติแค่สายก็ สามสิบ กรัมก็มีแล้วนะครับ แต่อันนี้คือทั้งนาฬิกาเนี่ย ยี่สิบ กว่ากรัมเท่านั้นนะ ดังนั้นการสวมใส่นี่คือดีมากๆนะครับ ฝาหลังก็เปิดโชว์เครื่องมาแบบเห็นมีความฝ้าๆนิดนึงนะ แต่ก็ยังดูโปร่งๆอยู่ เห็นตัวเฟืองด้านในเนี่ยขยับแบบนี้เลยนะครับ ตัวฐานก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Swatch นะ จะมีการเกลียวเข้าไปจากด้านนอกแบบนี้ ซึ่งตัวฐานเนี่ยเปลี่ยนฟรีตลอดชีวิตด้วยนะ ไม่ว่านาฬิกา Swatch จะราคาเท่าไหร่ก็ตามนะครับ เราสามารถเดินเอาเข้าไปที่ศูนย์นะให้เขาเปลี่ยนอันใหม่ให้ได้เลยนะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งานเลย สเปคการกันน้ำก็ สาม บาร์นะครับ ซึ่ง สาม บาร์นี่คืออย่าเรียกกันน้ำเลยนะครับ เรียกว่าป้องกันน้ำกระเซ็นดีกว่า คือโดนน้ำกระเด็นมาใส่นะครับ เอาไปโดนแอลกอฮอล์หรือว่าฝนตกอะไรแบบนี้พอได้ แต่ว่าถ้าเกิดจะไปแช่น้ำจริงจังอันนี้ไม่แนะนำนะครับ ส่วนสายก็เป็นซิลิโคนที่มีสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ ดูโปร่งๆประมาณหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ทะลุทะลวงมาก ซึ่งวัสดุทั้งหมดเนี่ยทั้งตัวสายตัวเคสทั้งหมดทั้งมวลที่เราเห็นนะครับ มันจะเป็นวัสดุที่ผมต้องออกตัวก่อนเลยว่ามันจะเหลืองตามกาลเวลานะ คือนาฬิกาใดๆก็ตามอ่ะที่ใช้วัสดุเป็นซิลิโคนใสอ่ะต่อให้ยี่ห้อมันแพงแค่ไหนอ่ะมันก็จะมีความเหลืองขึ้นเรื่อยๆนะครับ เวลามันโดน ยู วี โดนแดดหรือว่าโดนสภาพอากาศอ่ะ มันก็จะออกซิเดชันกับอากาศแล้วก็เปลี่ยนสีแน่นอนนะครับ อันเนี้ยยังไงใครใช้นาฬิกาใสๆอ่ะอยากให้ทำใจไว้ก่อนล่วงหน้าเลยว่ามันมาแน่ๆนะ ซึ่งจริงๆมันก็มีการเอาไปเคลือบน้ำยาเอาไปทำให้มันแบบมีความขาวขึ้นได้นะ มันก็มีน้ำยาเคมีอยู่นะครับ แต่ก็ระยะยาวอ่ะมันก็จะต้องแบบทำใจไว้ก่อนดีกว่านะครับ ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ประมาณนั้นแน่นอนนะครับ จะได้แบบไม่คาดหวังมากว่ามันจะอยู่ในสีเนี่ยตลอดไปยาวๆนะ ส่วนตัวที่รัดสายก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกเลยว่าเรือนนี้สามารถใช้ Swatch Pay ได้นะครับ ก็ดูสัญลักษณ์ตรงนี้เป็นหลักเลย ก็คล้ายๆกับตัวบนบัตรเครดิตเลยนะ ก็โลโก้เดียวกันเลย อ่ะมาลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับข้อมือผม ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนนะ ผมใส่รูสุดท้ายเนี่ย ก็จริงๆรู้สึกแอบหลวมนิดนึงนะ คือใส่ได้อะแต่มีความขลุกขลักบนข้อมือประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าตัวสายเนี่ยมีความลื่นมากนะ smooth มากเลย texture สายนี่คือแบบอย่างดีเลยนะครับ เวลาใส่ใช้งานมันก็เลยแบบกลิ้งไปกลิ้งมาได้ง่ายหน่อยอ่ะ สายมันแบบนวลๆดีอ่ะ อยู่บนข้อก็ประมาณนี้นะครับ แน่นอนเรื่องการอ่านค่านี่ไม่ต้องพูดเลยนะครับ ไม่ใช่จุดเด่นของเรือนนี้เลยนะ เอาจริงๆ คืออ่านค่าได้ค่อนข้างจะยากนะครับ คือมันอ่านได้แบบประมาณคร่าวๆอ่ะ ดังนั้นใครที่ต้องการการอ่านค่าแบบเป๊ะๆ ต้องแบบดูเวลาเป๊ะๆเลย คาดเคลื่อนนาทีสองนาทีไม่ได้อ่ะ นาฬิกาที่มันไม่มี marker เลยอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่คำตอบมากนะ คือจริงๆนาฬิกาที่มันไม่มี marker เลยบนโลกมันก็เยอะมากนะครับแต่ว่าเขาก็เอาไปใช้อ่านค่าแบบไม่ได้ precise หรือว่ามีความแม่นยำเป๊ะขนาดนั้นน่ะ ดังนั้นคนที่จะซื้อก็ต้องเลือกกันดูนะครับ เพราะว่าตัว New Gen เนี่ยมันก็มีให้เลือกหลายหน้านะ ไม่ใช่ว่าทุกเรือนมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ใครที่แบบอ่ะอยากได้ความแม่นยำก็ไปเลือกตัวที่มี marker ทั้งหลักชั่วโมงหลักนาที แต่ถ้าเกิดเราโอเคเราชินละนะครับ เราอ่านค่าได้แบบสายตาเราสามารถประเมินได้แล้วว่ามันเป็นเวลากี่ชั่วโมงเนี่ยก็ใช้พวกนี้มันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ เป็นดีไซน์ที่แบบอยู่บนข้อแล้วอะถ้าเกิดเอาเรื่องของหน้าตาอย่างเงี้ยมันเท่นะ มันดูทองทองมีความประกายดูแบบดีไซน์ skeleton โดดเด่นขึ้นมาบนข้อมือได้ดีนะครับ ส่วนเรื่องเสียงการเดินนะครับที่มันเป็นปัญหามาตลอดเลยเนี่ย ก็ต้องบอกว่ายังดังอยู่นะ คือตระกูลเรือนพลาสติกแล้วก็มีเข็มวิกระดิกชัดๆแบบเนี้ย ยังไงเลี่ยงพวกเสียงยากอยู่แล้วนะครับ ก็ดังขนาดที่ว่าถ้าเกิดเอาไปใส่ไปเรียนในห้องเงียบๆ เช่นเพื่อนๆกำลังอ่านหนังสือกันอยู่ หรือว่าในห้องสมุดเนี่ยบอกได้เลยว่าจะรบกวนประมาณหนึ่งนะครับ ดังนั้นไม่แนะนำให้เอาไปใช้งานในสถานที่เหล่านั้นเท่าไหร่นะ ก็ใช้งานสนุกๆ เอาไปเที่ยวเอาไปในที่ที่แบบมันมีคนประมาณนึงมี ambient noise ในร้านกาแฟอะไรแบบนี้ผมว่ายังพอได้นะครับ ส่วนราคาก็อย่างที่ให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท สามารถซื้อได้แล้วที่ Swatch Shop ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะ ลองเอาไปใช้งานแทนบัตรเครดิตกันดูนะครับ ก็สะดวกขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งเลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ